รีวิวก่อนเกมนะครับผมทางด้านยูเวนตุสวันนี้จะเจอกับเรอัลมาดริดกูบอกเลยว่าวันนี้เตรียมตัวขิดเลยยูเว่ครับผมเพิ่งเตะ club friendly ไป1แมตช์เท่านั้นเองนั่นเองครับผมและนัดที่แล้วก็คือเสมอด้วยก็คือเกือบตายนั่นเองครับผมแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยครับผมยูเว่ปีนี้มันมีการขยับขยายเยอะมากในตำแหน่งกองหน้าจะถึงกองหลังเลยเราก็ต้องมาดูกันว่าการขยับขยายแบบนี้และการดึงดาวรุ่งขึ้นมาดันทีมมันจะเป็นยังไงฮะส่วนเรอัลมาดริดครับผมถึงนัดที่แล้วจะเพิ่งแพ้ทางหน้าของ FC บาร์เซโลนามาแต่ก่อนหน้านั้นพวกเขาเป็นทีมที่โหดจัดวรัตบอกขอบอกเลยว่าแม่งโหดอีหลีตายแล้วตายแล้วตายแล้วทีมกู ซึ่งมาดริดนะครับผมถึงนัดที่แล้วจะแพ้บาร์ซ่าแต่มันก็ไม่เห็นเป็นไรไงเพราะมันเป็นแค่กระชับมิตรใครเขาเอาทีกัน เพราะฉะนั้นครับผมเกมในวันนี้ทั้งสองทีมต้องมาเจอกันและสถิติการเจอกันช่วงหลังต้องยอมรับว่ามาดริดทำได้ดีกว่าและอย่างมาดริดเสริมทีมแบบนี้ยูเว่ผมเจอก็คงต้องสวยและร้องไห้ไปละครับ แต่วันนี้ยูเว่เพื่อนนอนขอสอนมวยหน่อยวันนี้ขอยันเสมอมาดริดโชว์ไปนั่นเองครับ และเพื่อนคนไหนสนใจเข้าร่วมกลุ่มวิเคราะห์คู่กีฬาอย่าลืมแอดไลน์มา @gurusportv นะครับ